สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขสุขคนมาครับมามามื้อนี้ครับโอ้ยเห็นแนวกินแต่เช้าครับมื้อนี้ฮ้อนนี่ประมาณละสิเที่ยงแล้วล่ะเนาะครับเนาะ แจ่วตำเองครับพี่น้องแจ่วตำเองโอ้สุดยอดเลยนี่ นึ่งปลานึ่งปลาขาวครับข้างในปลาขาวไข่ ผักพุ่นน่ะมะเขือแข้งครับ ผักบุ้งอุ้ยผักกาด ผักกะหล่ำครับพี่น้องพุ่น พี่ถาดหนึ่งพี่น้อง มะเขือแข้ง ผักบุ้งผักขมอีกพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้โหมาครับมื้อนี้ซ้ำโอ้โห ถ้วยแก้วก็ได้เนาะซ้ำว่าหนึ่งปลากับแก้วลุยสวนผักครับพี่น้องมาครับ ขอโศกหมานคำแรกก่อนเด้อครับพี่น้องเฮาต้อง คุยแก้วซิมแก้วก่อนครับพี่น้องมาครับ ผมบ่จำเด้อครับเด้อผมคุยเอา ผักเขา ผักหยังล่ะกะหล่ำก้อนติโอ้โหมาครับ มองมือบักเขือแข้งพี่น้อง จุดธาตุแต่ก็ถือกิ้งเดียว จำหัวมันยังคุยแก้วเนาะคุยเอา ผักกาดแล้วนะผักกาดแล้วนะ สุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อปลาเด้อเป็นเนื้อปลานี่ครับพี่น้อง เนื้อปลาขาวหมักย่างดีครับพี่น้องนี่ หมักข้างในเอียบย่างดีเลยพี่น้อง เมืองกลางเด้อทิศเอ้ย นัวหอมไปตู้โอ้นัวแท้ ตัวเขาพี่น้อง เราตัวครับอยากคือหอบบ้านเด้อ ผักบุ้งผักบุ้ง มันก็น่าพักอยู่นะ ตัวก็เรือครับ ตุยเจ้า อ๋อ อุ้ยเรียกว่าถือผักหอมดีป่ะ ผักหอมปั๊บอายครับพี่น้องเนี่ย จากสวนเกษตรซื้อมา ขออนุญาตเด้อ เหี่ยปากกับพร้อมกันขอโทษแล้วครับเด้อมันแซ่บนะพี่น้อง มันเหี่ยลงมันแซ่บปานนี้พี่น้อง ก้อนปลา เลียมือพร้อมกันผู้ขา เอาผักกะหล่ำก็ล่ะ กะหล่ำแก้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องโอ้ยขออนุญาตกินก่อนครับวันนี้พุ่นน่ะ ผักก็ยังบ่น้อยปลาก็ยังอีกสองตัวอยู่พุ่นครับ มาครับมา บ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชม